สวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมธงคอบอลจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้อยู่กับผมแป๊บเหมือนเดิมครับค่ำคืนวันนี้ยังคงมีฟุตบอลลงสนามกันอย่างต่อเนื่องนะครับเรายังมีข้อมูลดีๆมาเสริมให้ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะไปติดตามฝาก community ฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย @MT15 นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่เกมคู่แรกครับขอไปที่ศึกฟุตบอลคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศเกมนัดที่2นะครับระหว่างนิวคาสเซิลเจอกับอาร์เซนอลนะครับโดยการเจอกันเลกแรกครับเป็นนิวคาสเซิลที่เอาชนะได้ก่อน2-0นะครับความพร้อม2ทีมครับเราไปเริ่มกันที่สาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับเกมที่ผ่านมาก็เพิ่งสะดุดแพ้ให้กับฟูแล่มคาบ้าน1-2 เกมนี้เอ็ดดี้ฮาวไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นเยอะนะครับน่าจะขนผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามครับตรงกลางก็เป็นซานโดโตนาลีแล้วก็บูโนกิมาไลส์เหมือนเดิมครับส่วน3ตัวรุกก็ยังเป็นจาคอบเมอร์ฟี่อเล็กซานเดอร์อีซักแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนนะครับข้ามไปที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับฟอร์มการเล่นกำลังร้อนแรงมากๆนะครับล่าสุดลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าก็ถล่มเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปถึง5-1นะครับความพร้อมเกมนี้ก็น่าจะยังยึดผู้เล่นชุดเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นมาร์ตินโอเดกาดิแคนไรนะครับส่วนตัวรุกก็วางไคฮาแวร์ตแล้วก็เลโดทอสซาเป็นตัวหลักโดยมีกาเบรียลมาร์ติเนลลี่แล้วก็อีธานเอ็นวาเนรี่นะครับเป็นตัวสอดแทรกความน่าจะเป็นของเกมนี้ครับต้องบอกว่านิวคาสเซิลได้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็พวกเขาได้เปรียบตรงสกอร์ที่นำถึง2ประตูนะครับเกมนี้น่าจะแพ็กเกมรับแล้วรอจังหวะสวนกลับสวยๆแล้วก็เปิดโอกาสให้อาร์เซนอลบุกเข้าหานะครับถ้าจังหวะสวนกลับของพวกเขาลงล็อกโอกาสที่ได้ประตูเพิ่มมีสูงครับยังเชื่อว่าวันนี้นิวคาสเซิลยังดูดีกว่าแล้วก็ไม่น่าจะแพ้คาบ้านครับวันนี้ลุ้นเชียร์ไปที่ทาง นิวคาสเซิลดีกว่าครับข้ามไปที่ทางฟุตบอลโคปาอิตาเลียครับเป็นรอบ8ทีมสุดท้ายเป็นบิ๊กเกมเลยนะครับเอซีมิลานจะรับการมาเยือนของโรม่าครับความพร้อม2ทีมไปเริ่มกันที่ปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับของเซโยคอนไซซอลเกมที่ผ่านมาก็เพิ่งเสมอกับอินเตอร์มิลานในมิลานดาร์บี้แมตช์ของเกาโชเซียอิตาลีมา1-1นะครับแล้วก็ที่สำคัญผลงาน5เกมหลังสุดของพวกเขาก็ลุ่มๆดอนๆนะครับชนะ2แพ้2แล้วก็ล่าสุดก็เสมองูใหญ่นั่นแหละครับความพร้อมเกมนี้นะครับข่าวดีก็จะได้ยูซุฟโฟโฟน่ากองกลางกลับมาประจำการอีกครั้งนะครับขณะที่ขุมกำลังตัวอื่นก็ยังอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นเทียนี่ไรเดอร์ราฟาเอลเลอาแทมมี่อับราฮัมรวมถึงคริสเตียนพูลิซิตนะครับขณะที่ซาดิโก้กิมเนสกองหน้าตัวใหม่ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะใส่ชื่อพร้อมลงเล่นในถ้วยใบนี้หรือเปล่านะครับส่วนหมาป่ากรุงโรมโรม่าของคาริโอลานิเอลี่นะครับผลงานในช่วงหลังก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ5เกมหลังสุดแพ้เกมเดียวแล้วก็ล่าสุดเสมอกับนาโปลีมา 1-1 นะครับความพร้อมเกมนี้ก็น่าจะขนผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามนะครับตรงกลางก็มีนันโดปาเลเดสครับขณะที่ตัวลุกวางปาโลดิบาล่าแล้วก็อาเดมดอฟบิกครับเป็นหัวหอกตัวเป้าความน่าเป็นของเกมนี้ครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่สูสีแต่เอซีมิลานได้เล่นในบ้านแล้วก็ตัวรุกค่อนข้างที่จัดจ้านที่สำคัญพวกเขาเล่นฟุตบอลถ้วยได้ดีมากๆนะครับในฤดูกาลนี้ครับยังเชื่อว่าวันนี้ปีศาจแดงดำยังดู มีภาษีมากกว่าหมาป่ากรุงโรมครับวันนี้เลือกเชียร์ไปที่ปีศาจแดงดำเอซีมิลานมีลุ้นคว้าชัยครับข้ามไปที่ศึกฟุตบอลสโมสรอาเซียนกันบ้างนะครับเป็นศึกบอลช้อปปี้ครับ เป็นเกมนัดสุดท้ายของสาย A นะครับเป็นการเจอกันระหว่าง BG ปทุมยูไนเต็ดจะรับการมาเยือนของตรังกานูครับทีมจากมาเลเซียซุปเปอร์ลีกนะครับความพร้อมทั้งสองทีมครับไปเริ่มกันที่ BG เป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้นะครับมีอยู่ 8 แต้มเกมนี้ก็จะเป็นการประเดิมสนามเกมแรกนะครับของแอนโทนีฮัตสันครับเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมครับวันนี้ขุมกำลังตัวหลักๆยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นชนาทิพย์สงกสินรวมไปถึงทางสารัชอยู่เย็นครับกองหน้าก็จะวางอิกซานฟานดี้เป็นกองหน้าตัวเป้านะครับรวมไปถึงลาเนลซานตาน่าด้วยข้ามไปที่ตรังกานูนะครับพวกเขาเป็นรองจ่าฝูงของกลุ่ม A นะครับแล้วก็ที่สำคัญพวกเขามีอยู่ 7 แต้มนะครับความพร้อมเกมนี้ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานของแบ็กซ้ายคนเดียวก็คืออาลิฟซาคาเรียนะครับส่วน 3 ตัวรุกคนสำคัญอย่างซาฟาวีราชิตอักยาราชิตพร้อมออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงครับความน่าจะเป็นของเกมนี้ต้องบอกว่า BG ได้เปรียบตรงที่เล่นในบ้านแต่เมื่อเจอตรังกานูก็คงไม่ใช่งานที่ง่ายของพวกเขาอย่างแน่นอนครับยังเชื่อว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่สูสีครับโอกาสที่จบลงด้วยการแบ่งแต้มมีสูงวันนี้ขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนตรังกานูดีกว่าครับ3ทีมที่ฝากให้เชียร์ค่ำคืนวันนี้ครับนิวคาสเซิล AC มิลานแล้วก็ตรังกานู เป็นข้อมูลครับที่หยิบยกมาฝากทุกคนในวันนี้ครับข้อมูลที่นำมาให้ทุกคนเป็นข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจน 99% ส่วนอีก 1% อยู่ที่ทุกคนจะเลือกนะครับคืนนี้ก็โชว์ฟุตบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ